ตื่นแต่เช้า นึ่งข้าว เป่าไฟแล้วกะเฮ็ดแนวกินจ้า มื้อนี้บรรยากาศฝนริน ตกใส่หลังสังกะสีอยู่ป๊อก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  บรรยากาศดีหลายจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวกิน มีวัตถุดิบก็คือผักขี้เหล็กจ้า เป็นเมนูอีสานบ้านเฮาเนาะ ก่อนอื่นก็เก็บบักพริกก่อนจ้า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 5 ครึ่งนะจ๊ะ แสงตะเว็น ตะเว็นกำลังสิขึ้น เก็บบักพริกใส่กะต่า เก็บยานางจ้า นี่ยานางเด้อ เก็บยานางมาคั้น มาล้างซะก่อน ล้างใส่กะต่าไว้ แล้วก็เตรียมวัตถุดิบแล้ว มาตำเครื่องจ้า ใส่หัวหอม ใส่บักพริกแห้ง ใส่กระเทียม แล้วก็น้ำยานาง ลงเลยจ้า ใส่ข้าวเบือนำเด้อ ใส่ข้าวเบือแหน่จักหน่อย แล้วตั้งหม้อใส่ไฟเทลงบาดนี้
โอเค